หลังบ้านการตลาดโคตรสำคัญ เอางี้ก่อน เวลาที่คุณทำงานเนี่ยหลังบ้านคุณคืออะไร คลิปนี้จะมาระบุชัดๆเลยว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการตอบลูกค้า เกี่ยวกับเรื่องของทีมขายทีมแอดมิน ทีมแพ็คของ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทีมยิง ad เนาะ แต่คือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่ง เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนพูดคุยกับลูกค้า take care กับลูกค้า ลูกค้าสอบถามอะไรมา เขาต้องเป็นคนตอบรับเรื่องต่างๆ โอเค กว่าจะดำเนินการปิดการขาย ทีมนี่แหละก็เป็นคนดำเนินการ เมื่อลูกค้าซื้อแล้วส่งของไปแล้ว ก็ทีมนี่แหละทำเรื่องส่งต่อ และถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาสอบถามขึ้นมา ก็ทีมนี้อีกแหละที่เป็นคนคอยดูแล นั้นๆ กลุ่มก้อนนี้สำคัญมากๆ ซึ่งจริงๆนะมันจะมีเรื่องของโมเดลเข้ามาโมเดลที่เป็นการดูแลลูกค้า flow ต้องมีง่ายขึ้น คุยกับลูกค้ามากขึ้น สอง มีความเป็นกันเองมากขึ้น คุยกับลูกค้าถามมาต่อไป ไม่ใช่ลูกค้าถามกอไก่ไม่ตอบฮอนกคู่ เน้นการขายกูจะปิดการขายอย่างเดียว อันนี้ไม่ใช่ สุดท้ายแล้วก็คือการสร้างความเป็นมิตรให้รู้สึกว่าไม่ซื้อไม่ว่าเราอยากชวนคุยเราอยากเป็นเพื่อนกับคุณ สร้างความเชื่อใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับ ชอบเชื่อใช้ สุดท้ายแล้วคนจะชอบและเขาจะใช้ ไม่ใช่เขาเชื่อและเขาจะใช้ ทีมนี้จึงเป็นทีมที่คุณจะต้องควรใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะเขาจะเป็นคนที่สร้างรายได้ให้กับคุณ หลังจากที่คุณทำการตลาดไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำการตลาดดีแค่ไหน แต่ถ้าหลังบ้านคุณห่วยก็เจ๊งแน่ๆครับ